ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอับดุล spinclub ไว้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็มาอยู่ใน เกมน้ำตกปูปลากันนะ ก็ไปเลยจ้ะ เราจะเปิด auto ไปเลย วันนี้ทุนเยอะนิดนึง ไปฮะ ไปเรื่อยๆชมไปเรื่อยๆชมไปเรื่อยๆ จะได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงและวาสนา เปลี่ยน เปลี่ยนดีกว่าเล่นเยอะดีกว่า ไปเลย ทุนเยอะเราจะมาเล่นน้อยมันไม่ได้ ไม่ได้ ไป ไป แบบนี้ต้องไปคูณไปอีก คูณไปอีกอีกหนึ่งตัวมาหรือเปล่ามาหรือเปล่า ไม่มา อ้าวยังได้ลุ้นต่อนะ ยังได้ลุ้นต่อแต่ว่าจบแล้ว มันเบลแบบนี้ก็สวยเลยเบล ไปจ้ะ ไปจ้ะ ช่วงนี้ก็ยังคงเล่นแบบเดิมนะ ไป โอ้โห ไปครับ อืมฮึ อืมฮึ แม่ เสียงนี้มันช่างไพเราะ ตึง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  อ้าวน้ำต้องไม่มา อ่าปลามา โอเคเจมาช่องสาม แม่ อ่ายังถือว่าโอเคนะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะอ่าใครอยากได้แบบเมื่อกี้นี่ลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะ เข้ามาเล่นกันเยอะๆได้เลย ไปจ้ะ อ่า ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยเท่าไหร่เลย วันนี้ทำไมดูรู้สึกว่า จะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ ดูแล้วไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วก็ปรับ ปรับขึ้นไป ปรับขึ้นไป ไป test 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 หน่อยสิ test หน่อยสิ อ่า test หน่อยสิ ไปจ้ะ อ่า ไป ไป เฮ้ยเงียบเกินไปแล้ว เงียบเกินไปแล้ว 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 ไปครับ เฮ้อทำไมวันนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลย ไปจ้ะ อ้าวมาดิแบบนี้ก็สวยเลย แบบนี้ก็สวยดิ แบบนี้ก็สวยดิ Come on bro สี่ตัวเลยนะ bro ไปจ้ะ อ่า สี่ตัวแล้วนะจ๊ะ ไปครับ ฟรีเกียร์แบบนี้ท่านได้ไหลนี่สวยสวยกันทั้งนั้น ไปครับ ไปครับไหลไปอีกครับคูณเจ็ดแล้วครับ ไหลไปอีกเลยครับ อ่าหยุดไม่ง่ายนะจ๊ะ ไม่หยุดง่ายครับไม่หยุดง่ายครับ ไปครับ ไปครับ ไหลเรื่อยๆครับสิบเอ็ดแล้วครับสิบสองแล้วครับ แหม แหม อ้าว เออยังดี ยังดียังดี แหม อ้าวยังดียังมีต่อช่วยชีวิต ไปอีก อ้าวครั้งสุดท้ายโอ้โห ใครอยากได้แบบนี้ลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า